สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พินจะทำเมนูชิคเก้นมาซาล่านะคะ หรือไก่มาซาล่าแบบอินเดียค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมวัตถุดิบอยู่นะคะ เดี๋ยวไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
อาหารอินเดียมันไม่มีอะไรมากนะคะ จริงๆอ่ะเราจะใช้มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวพินจะเอามะเขือเทศอันนี้ไปปั่นนะคะ แล้วก็อันนี้หอมแขกที่พินซอยนะประมาณ3หัวนะคะ แล้วก็จะมีขิง จริงๆมันจะมี ginger paste นะคะ แต่พินไม่มีวิธีการทำของพินพินก็จะใส่กระเทียมจีนไป2เม็ด ใส่ ขิงลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งหัว แล้วเดี๋ยวพินก็ใส่น้ำแล้วก็เอาไปปั่นนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นขิงปั่นที่พินปั่นได้เมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเครื่องปั่นเนี่ยเดี๋ยวพินจะปั่นมะเขือเทศต่อเลยนะคะ ก็หั่นสัก4ลูก พินจะใช้ไก่ประมาณ น่องไก่ประมาณ1กิโลนะคะ เดี๋ยวเอาไปปั่นค่ะ เพื่อให้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ พินจะใส่ผักชีลงไปนิดนึง เมื่อกี้ไม่ได้ปั่นทีเดียวขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวพินจะใส่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไป นิดนึงนะคะ เอาไปปั่นนะคะ นี่ค่ะได้ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อไก่ประมาณ1กิโลนะคะ เราสามารถที่จะ หั่นตรงนี้ออกได้นะคะ จะได้ เข้าเนื้อนะ ก็ใส่ขิงกระเทียมที่พิน ปั่นไปเมื่อสักครู่นี้ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ
จากนั้นพินก็ใส่เกลือป่นนะคะ ประมาณ1ช้อนชา ใส่ผงขมิ้นนะคะ ประมาณ1ช้อนชา แล้วก็ ผงลูกผักชีบดนะคะ ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ mix ให้เข้ากันนะ คนให้ส่วนประกอบเข้ากัน แล้วเราก็จะหมักไก่เอาไว้อย่างน้อยนะคะ30 นาทีนะคะ ปิดฝาไว้ก็ได้ค่ะ
หลังจากเจียวหอม ได้ที่แล้วนะคะ เหลืองแล้วเราก็ใส่ ที่เราปั่นลงไปนะคะ แล้วก็ผัด ให้เข้ากัน ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ ปรุงรส ใส่พริกป่นลงไปนิดนึงตามใจชอบนะคะ ผงยี่หร่า ยี่หร่าก็คือเอาไปคั่วแล้วก็ไปปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ผัด ไปจนกว่า กลิ่นของเครื่องเทศมันจะจางลงนิดนึงนะ ให้มันก็จะมีความละมุนนะคะ เครื่องเทศก็จะแบบไม่โดด ใช้ความร้อนคั่วมันอีกนิดนึงนะคะ ก็ใส่ ไก่ที่เราหมักไว้นะคะลงไปนะคะ ผัดค่ะ เสียงสุนัขเห่าหอน หอมหอม หอมมาก เคี่ยวไป จน เนื้อไก่สุกนิ่มดีนะคะ เดี๋ยวพินก็จะลดไฟจากแรงๆแบบนี้เป็นไฟอ่อน ประมาณ 30 นาทีนะคะแล้วก็จะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงเปิดออกมาได้แล้วค่ะดูดีมากเลยนะคะทีนี้เราก็ ใส่ ผักชีลงไปนะคะคนแล้วก็ปิดแก๊สก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมมาก ดูดีนะคะ ไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ